สบายด
สี บายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันยามแลงๆนะทุกคน
มื้อนี้เนาะน้องบอมน้องยูตื่นเต้นสุดๆเลยเนาะทุกคนเนาะก็คือเฮาสิพาทุกคนไปทัวร์คอนเสิร์ตเนาะซึ่งเป็นคอนเสิร์ตอ่ารวมตัวศิลปินดังๆทั้งนั้นเลยเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่น
ก็คือบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะนัก่ร้องดังทั้งนั้นเลยทุกคนมื้อนี้นะที่เพิ่นจะอ่าไปทัวร์คอนเสิร์ตเนาะหลังอ่าศูนย์การค้าหลังภาคซันเนาะน้องบอมเนาะคือบอกเลยโอ้ยน้องบอมน้องยูชื่นชมแฮงเนาะทุกคนศิลปินคนนี้นะคือทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยบอกเพิ่นฮ้องเพลงว่าเดินเข้าไปหาเธอทำเป็นเธออะ
แม น หยุดหยุดหยุดอย่าฮ้องอย่าฮ้อง
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ว่ะติ
<laughs>
ไปทุกคนมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปทัวร์คอนเสิร์ตนำกันเนาะซึ่งเพิ่นอ่าจัดขึ้นแบบคอนเสิร์ตฟรีเนาะน้องบอมเนาะ
แม่นเข้าฟรีเนาะทุกคนเข้าชมฟรี
แม่น แม่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าอ่าห้างในลาวสิแตกบ่พี่น้องเพราะว่ารวมตัวศิลปินดังๆทั้งนั้นเลยที่จะมามื้อนี้เนาะไปที่เราสิไปกันก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบลมพัดจ้อยๆคือฝนสิตกนี่แหละเออฟ้าครึ้มๆแหละบ่ฮู้ว่าฝนสิหำเฮากลางทางบ่ทุกคน
แม่น คือฝนสิตกเนาะ <laughs> เนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าสิม่วนสิคึกคักปานใดเนาะพี่น้องเออเดี๋ยวสิให้นำวะ
นี่ สิให้นำละเมื่อกี้ก็ให้นำละเมื่อกี้ให้นำไอ้คำจันทร์
อือ สิให้นำวะบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบายเด้บ๊ายบายเด้บ๊ายบายจุ๊บลาเด้
บ๊ายบายกัน จุบลาเด้ จุบลาเด้จุบลาเด้
บ่ได้ไปนำสาวอยู่ซะมื้
ว้าย
อ
ว้ายเนี่ย
เอ้ยให้แล้ว
ยังไม่ได้ไปซ้ำ
ล่าสุดมีคนให้นำแล้วแค่ออกจากเล่มบอก
ขึ้นรถ
เอฟ ซี ดูเบิ่งดูเบิ่งยุ่งเคียวดูเอ้ยอายอีก <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายดู
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ็ดบ๊ายบายดู
บ๊ายบาย
เย็นเย็นเย็นไปนำแน่
ให้บ๊ายบายให้บ๊ายบายคันจะไปนำนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก่อนจะไปได้
บ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบายบ๊าย
บาย
ทูกันทูกัน
บาย บ๊ายบาย
ทูกัน
ปู
ทูโอ้ยเพลงดี
อุ้มแน่หน่อยหนึงไหม
อืม
อืมมันนี้บ่ไปนี่นะอืมี
อยากไปนำด รถติดขนาดเลยนะเดี๋ยวก็ฮอดถึงทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเด้อเนาะเราก็มาฮอดภาคสั้นแล้วเนาะคือแบบคนกำลังมาเนาะรวมเนาะ
เนาะเพิ่นเอาเครื่องอันนี้ออกมาเอง
แบบเต็มเลยนะบ่อนจอดรถแต่ละบ่อนเนี่ยแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นออกมาเอาเครื่องออกมาเฮ็ดหยัง เบิ่งน้องบอมกับน้องยู <laughs> ไปทุกคน
เดโครงการลาวเซ็นเตอร์งานเปิดโครงการลาวเซ็นเตอร์
นี่ นี่เนาะ
เออบอกเลยว่ามีงานนี่นะทุกคนมันมีอันของแจกอยู่ไหน
นี่นี่มีของแจก
เป็นไอโฟนที่ใด
มีของแจก ไอโฟนหลายอันหลายแนวเลยโอ้
มีหลายหลากหลายอย่าง
มีแต่อันติ้งทั้งนั้นเลย มาที่สภามาเบิ่งเบิ่งแม่ทุกคนนี่ โครงการลาวเซ็นเตอร์ งานเลี้ยงเปิดโครงการลาวเซ็นเตอร์เนาะทุกคนเนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เลย เราอ่าบรรดานักฮ้องรวมทั้ง
ลิ้นสองฮือ
รวมทั้งลาว นักฮ้องลาว นักฮ้องไทย นักดาราศิลปิน โอ้ยเต็มเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปงานตอนนี้นะ ไปเบิ่งกันเนาะว่าคนสิหลายปานใดเนาะ
คนเนาะ
เออ คนหลายอยู่ใด มีแต่คนหลายๆ เราก็สิเข้าในงานนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ แบบ กำลังกำลัง
เอาไปเข้ากวนก่อน
แนะนำเด้อ โดย ขอบใจ พอแต่เฮามาฮอดแป๊บหนึงเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็คือว่าแบบพักเบรกก่อน เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยฝนกระตกเฮาก็แบบสู้ชีวิตแหงสู้ได้เฮาก็บ่ได้ยอมแพ้อีกใดอันนี้ก็สิเป็นศิลปินลาวขึ้นก่อนเนาะทุกคนเนาะเป็นนักร้องลาวขึ้นก่อน นี่อุ้ยเก็บเต็นท์เขาบอก จริงเหรอเนี่ยหรือว่าไม่ได้เก็บอ๋อ เพิ่นเอาอันเอาอันนั้นมาปกเครื่องดนตรีไว้ เพราะว่าฝนตกขนาดทุกคนป้า หมดเลย หน้าระบบนี้เนี่ย <laughs> หมดเลยแหละ
บ่เพิ่นแบบอันอันอย่างที่แบบอันมันซีซอสไฟฟ้าซีซอสเพิ่นก็เก็บไว้
แม่ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดโมงครึ่งเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือพวกเราก็ได้ออกมาแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าฝนตก
แม่น แล้วเพิ่นก็พักเบรกเนาะเพราะว่า
เออเพิ่นก็พักเบรก
ต้องเตรียมอุปกรณ์เข้าโฮมก่อนหน่อยหนึงแล้วเพิ่นสิมาม่วนซื่นกันใหม่เพิ่นว่าเดี๋ยวมาฟังเบิ่งเนาะว่าศิลปินคนต่อไปสิแม่นไผเนาะ
แม่ ครั้ง ศิลปินครั้งนี้ก็คือมาจากอ่าผู้แหละเป็นมาจากต่างประเทศเป็นว่าประเทศไทยนั่นเองเนาะทุกคนกลับมาม่วนซื่นอีกครั้งแต่ตอนนี้ก็คือยังพักเบรกอยู่เพราะว่าฝนตกแฮง
แม่น แม่น
ตอนนี้ก็คือฝนเสาแล้วเราก็ได้เข้ามาในงานแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
มาเดี๋ยวเรามาฟังต่อคือบอกเลยว่าอู้คึกคืนขนาด
ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับลาวเซ็นเตอร์โชว์ ตอนนี้เราจะมาแจกโทรศัพท์เสี่ยวมีจำนวนห้ารางวัลเดี๋ยวเขาจะบอกกติกาง่ายๆกันดีกว่าถือว่าภายในงานของพวกเราทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นหับเบิร์ดทุกคนเลยเนาะเพราะว่าจะเป็นทางด้านหน้าทางด้านหลังฟากนั่นกติกาง่ายๆสำหรับผู้ใดเข้ามาในงานของพวกเราแล้วจะได้เป็นปี้เนาะจับปี้ของทุกคนขึ้นมาดีๆมีปี้บอลจบอ่าจับขึ้นมาจะได้เบิ่งแน่
จะจับรางวัลเอาตามป้ายนี่เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสของเราทุกคนเนาะเพิ่นอ่าน ถ้าเพิ่นอ่านชื่อเขาก็สามารถไปรับเอา
เสียงยังก็ดังเลยเพลงเอาไหมทุกคนพร้อมไหม โอเค
ถือว่าทุกคนพร้อมแล้ว
เจ้า
ด้านเทิงเวทีพวกเขาก็พร้อมแล้ว ทีมงานก็พร้อมแล้ว
ສະນັ້ນເຮົາຈະນັບ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ແລ້ວ random นั่นเองเนาะ และพวกเราได้ผู้โชคดีแล้ว
เป็นผู้โชคดีห้าท่านทำอิฐในค่ำคืนนี้มาเบิ่งว่าจะเป็นผู้โชคดีที่ยังอยู่ในสถานที่งานคอนเสิร์ตของพวกเราหรือไม่
เจ้า
上大屏幕显示的五组数字，必须是在现场的观众朋友才领才能领取今天的大奖。
เจ้า สำหรับหมายเลข
หนึ่งห้าสามเก้า
ศูนย์สองศูนย์สองแปด สำหรับคนทำอิฐ
ยังยัง
好，第一个号码。
ເອົາ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳຜູ້ໂຊກດີຈຳນວນຫ້າທ່ານ ຂໍສຽງຕົບມືດັງໆອີກຄັ້ງໜຶ່ງໄດ້ບໍ່? ແຕ່ວ່າຢ່າລືມເນາະ ປີ້ຂອງທຸກທ່ານເກັບຮັກສາໄວ້ໃຫ້ດີໆ ເພາະວ່າເຮົາຍັງມີລາງວັນໃຫຍ່ເປັນ iPad ຈຳນວນ ສິບ ລາງວັນ. ຜູ້ໃດຢາກ
ບໍ່ໄດ້
ສຽງດັງໆເດີ
ຍັງລຸ້ນ iPad ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ສະບາຍດີ เราวง Paper Planes ครับ คุ้นคุ้นหน้าไหม คุ้นคุ้นหน้าอยู่ไหม เมื่อวานมีใครมาดูบ้าง ชูมือขึ้นสูงๆหน่อย
นี่แก๊งเดิมหมดเลยใช่ไหม แสดงว่าเราเจอกันสองรอบแล้วนะ ถ้าเมื่อวานมาดูต้องรู้ว่าพวกเรามาเล่นที่นี่ใช่ไหม ทำไมผมถึงยังไม่กลับไทยนะ สงสัยสาวเวียงจันทน์หน้าฮักแหง จริงๆแล้ว มือเบสของผมนี่เดินทางกลับไปแข่งฟุตบอลมาแล้วนะครับ แต่ว่า ก็บินกลับมาอย่างรวดเร็วนะเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่ครับส่งเสียงให้ชาวเวียงจันทน์
สบายดีครับ
สบายดีจริงใช่ไหม ไม่เมารถนะ <laughs> วันนี้มีใครมาดูกับแฟนบ้างครับ ไม่มีแฟนบอก ผมมีแฟนบอก โสดบอก ใครโสดยกมือขึ้นสูงสูงเลยนะ ทำไมมันโสดกันเยอะจังเลย ที่มือถือขึ้นมา เปิดแฟลชที่มือถือขึ้นมา แล้วชูขึ้นมาสูงสูงพร้อมกัน โอเคบอ โอเคบอ Yeah สี่ผ่านมาค่ะ ดังกว่านี้ อยู่สงสาร สี่สองสามคือ say say เธอก็รู้ว่าไม่ไม่ใช่เรื่อง การที่โดนเธอ say say พร้อมกันพร้อมกันดังๆ
สบายดีจ้า เลิศ มันม่วนมาก มันม่วน มันคักนะคะ ยังไหวไหมอะ ไหวไหม จัดจ้า ขออีกทีได้ไหมอ่ะได้ยินชัดๆอ่ะ เดี๋ยวทุกคนได้ยินชัดๆเลย เป็นเกาหลี โอ้ยต่อไปเป็นอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้นะคะ คิดถึงจังเลย คิดถึงมากไหมอะคิดถึงกันไหม คิดถึงทุกคนมากนะคะ คิดถึงภาษาลาวเป็นไงนะคะ
ทุกคนตอนนี้น้องแพทก็ได้ออกมาจากคอนเสิร์ตแล้วเด้อเนาะคือแบบป้า ม่วนแหงทุกคนสุดยอดไปเลยทั้งม่วน
ทั้ง ทั้งม่วนทั้งเมื่อยปนเปียกันไปเนาะตอนนี้เสียงก็คือเปลี่ยนไปเลยทุกคน inner มาเต็ม
เมื่อยแม่น แม่น เสียทีเนาะแต่ว่าอ่าคือ อันเดยวก็
<laughs> วง
วงวงสุดท้ายนะเพิ่นขึ้นเดิกโพดเนาะทุกคนเนาะก็คือวงอ่า เวน
เวนเดอร์
เวนเดอร์เฟมหรือเวนเดอร์ฟาวเอ้ยเวนเดอร์ฟีนเนาะ
แมน
ประมาณนี้แหละทุกคนห้องซื้อเพิ่นก็ผิดแล้ว <laughs> แต่ว่าจื้อทำนองเพลงเพิ่นนั่นนะได้ทุกอัน เพลงเพิ่นอันขึ้นคอนเสิร์ตนะมีแต่เพลงม่วนๆเลยเสียทีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือออกมานะน้องแฟดก็สิเริ่มกลับแล้วทุกคนเนาะ
แมน เพราะว่าดึกแล้วเนาะเฮาก็กลับกลับแต่ห้อง
แม่น นี่ ตอนนี้ก็แม่ อีกหนึ่งนาทีสิฮอดสิบสองโมงแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงห้าสิบเก้านาทีเนาะ
แมน
ป้าเป็นการที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับอาศิลปินนักฮ้องดังดาราอีหยังหลายอย่างเลยทุกคน
ศิลปิน แมน
อยู่ในนั้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบน้องแฟดนะได้ไปยืนอยู่หน้าเวทีเลยก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะ
แมน
อยู่ใกล้ชิดกับเวทีเลยนะ
แมนแต่ละวงบอกเลยว่ามีแต่วงฮ้องเพลงม่วนๆทั้งนั้นเลยเนาะทุกคน
นี่
ฟังวงวงใดก็โอ้ยม่วนขนาดเลยบ่ว่าจะ
ห้างแตกแหงทุกคนเอ้ยบ่ว่าสิเป็นนักอ่า
แมน ศิลปินลาว
ศิลปินลาว
ศิลปินไทย
ฝั่งไทยเนาะเพิ่นมาฮ้องเพลงอยู่ภาคฟากสั้นอยู่ลาวเฮาเนาะตอนนี้ก็คือแบบห้างแตก
แมน <laughs> เว้าจนลิ้นแข็งอยู่
ทุกคนน้องเฟสกับสิเมื่อก่อนเด้อตอนนี้นะเบิ่งแม่เดึกแล้วเป็นตาย้านนะทุกคน
แมน
โอเคเนาะเฮาก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อเนาะมาทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ทั้งมวล
มาแต่ห้าโมง <laughs> คิดเบิ่ง
ห้าโมงจนสิบสองโมงเขายังไม่ได้กินได้แบบนี้
เออ
<laughs> โอเคเนาะลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย